สวัสดีครับตู่เชียงใหม่นะครับ วันนี้มาแนะนำเครื่องตัดหญ้ามือสองนะครับ ตัวนี้เป็นมือสองขั้นเทพเลยนะครับ ยี่ห้อมิตซูบิชิ ที สองร้อยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวแท้นะครับ ขอเน้นตัวแท้มือสองนะครับ ก้านแท้นะครับ ก้านอย่างสวยเลยนะครับ หัวเกียร์ บังหญ้าแถมให้นะครับ หัวเกียร์หัวเดิมนะครับ ตัวนี้จะแถมอุปกรณ์ตัดครบชุดนะครับ ใบมีดสายสะพายชุดประแจนะครับ คาบูเดิมนะครับ ตัวนี้จะสแตมป์ไว้ ที่ข้างเครื่องนะครับ เป็นตัวแท้มือสองนะครับ มือสองขั้นเทพยังไงนะครับ สวยใสเลยนะ เดี๋ยวมาฟังเสียงนะครับ เปิดสวิตช์เปิดน้ำมันดึงโช้คสตาร์ทได้เลยนะครับ ตัวนี้ถือว่า แจ่มเลยนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงดูนะครับ เนี่ยเสียงเงียบๆสตาร์ทเองได้เลยนะครับ ไม่ต้องมีผู้ช่วยนะ เครื่องดีไม่ดีนะครับ สังเกตดูจากการเดินเบานะครับ ถ้าเครื่องหลวมนะครับ มันจะเดินเบาเองไม่ได้นะครับ มันจะดับนะครับ ตัวนี้ถือว่าแจ่มเลยนะครับ ถ้าไหนสนใจทักได้เลยนะครับ มือสองตัวแท้นะครับ นะครับ เสียงเงียบนะครับ ท่านไหนสนใจทักได้เลยนะครับ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้จะแถมอุปกรณ์ตัดครบชุดเหมือน Honda เลยนะครับ สายสะพายใบมีดนะครับ เน้นตัวแท้นะครับ ได้ไปใช้ถือว่าคุ้มนะครับ ตัวนี้นะครับ ฝากด้วยนะครับ สินค้ามือสองขั้นเทพ ร้านตู่บริการตู่เชียงใหม่ครับ สวัสดีครับ